สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนจ้า วันนี้คุณย่ากับคุณตาเพิ่งมาแต่อันนู้นเนาะเพิ่งมาได้โอ้ยรถติดมากเลย พาหลานมาเนี่ยหลานเพิ่นมาแล้วก็จะทำกินล่ะจะทำอะไรกินล่ะ
ก้อยกุ้งครับ
โอ้กุ้ยกุ้งเห็นยำกุ้งเนาะ
ครับผม
เนี่ยเป็นยำกุ้งอันแบบบ้านเฮาบ่แบบอีสานเนาะ
กุ้งตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่
ดูพ่อครัวคนใหม่นะวันนี้คุณปู่ไม่ลงครัว
สวัสดีครับ
อืม <laughs> คุณปู่ไปล้างรถ จะยำกุ้งยำอะไรกินกัน กำลังนึ่งข้าวไว้ มันฮ้อนไม่รู้จะสุกยัง ฉันมาด้านในครัว โอ้ยในครัวก็มืดมืด นึ่งข้าวไว้เนาะ ฮ้อน สุกแล้วพี่น้อง
ดูแนว
อืม
อายเขากล้องบ่สู
อืมไปไหนแล้วล่ะ ดูสีมืออันสีมืออัน ครัวคนใหม่ แต่ยายก็ทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งนะ ส่วนมากมีแต่คุณปู่ทำ อันนี้ใส่หอมสดด้วยแล้วหำ
อ่า มีมีดอันใหม่บ่
มีดกับมีดอันน้อยอันนี้มันแตกมาแล้ว คุณปู่จ๋าทำอะไรคุณปู่
อะไรครับ
เออ
โอ้ยมันเยอะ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 
นี่แหละพี่น้อง ไปมาเพื่อจะมาได้โหยรถมันติด เพื่อเอาขึ้นได้อะชั่วโมงเต็มๆพอดี เออเหลือสองตายายยัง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 หิวข้าวก็หิว พาไปอันดูงานอยู่บ่อนู่นไปเปิดน้ำเปิดในอ่ะไปเปิดน้ำเปิดอะไรอ่ะ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
อืม ไปนี่รถมันติดจมลงโหยเครื่องล้อเลย มาก็ต้องมาทำโคลนทางอะไรต้องล่าง
เลยยางยางยางย่อยางยางย่อมือ รถเสียขาว เอาแค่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 เอาอยู่เลย บ้านมันยังมือนไปบ้านนี้เกียดหรอก โอ้ ไปหากินใต้เลยโอ้ย แล้วมือกองกินใต้ ได้โอ้ย
หันมาทางข้าวต่อ ข้าวสวยแล้วบ่ล่ะ
ฮะ
ข้าวสวยยัง
ยัง
ขั้นตอนต้องทำหอมหอมแดงใส่เนาะ
ใส่ของ เฮ็ดได้เด้อนี่
อืม
เลย เหยียบเข้ามาพี่
อืม
เหยียบเข้ามาใกล้ๆ
อืม ขั้นตอน ต้องใส่ ข้าวคั่ว
คั่วไปแล้วก็พริกบาดนี้
อืม ตามด้วยพริก
จังแกะยากแต่ละบาด
อืม
จับต่อ
มาจับกล้อง
อืม นึกว่าจะให้ไปผ่าบัวทันเลย
อืมอืมอืม
อ่ะจับแล้วไม่พูดนะ
อ่ากระจับใส่นี่แหละ
อืม
ใช่ มาถามพี่น้องด้วยเป็นไง
บอบอเป็น
ที่บ้านไม่ค่อยได้กินดอกก้อยกุ้งหน่อย
อืม
ได้กินก้อยกุ้งใหญ่
เขาจ้างพ่อครัวมาจากไหนนี่
ทีนี้ยายก็จะเอาข้าวมาหนึ่งมาหุงมาสวย
จากไกลอยู่ ครอบครัวมาไกลเติบอยู่ เอาเพชรบ่นี่
ประปานกลางไม่ต้องเผ็ดมาก
ไป ก็ขัวว่าพ่อสงสัยจะเพิ่มใส่ไปอีก
จับดูก็ถามก็ด้วยคุยกับพี่น้องไปด้วย
บ่เป็น
เด็ดเนาะ
ใส่ไรกับแซ่บไรครับข้าวคั่วนี่ ข้าวพริก
อืม
บาทนี้
นักเทือมีงานมีอย่างบางทีที่ต่อไปทำกับข้าวไง
ปลาร้าด้วยครับนี่ปลาร้ากระแซ่บดี
เออ
ซับไผ่บุญ
อืม
ลงไป พี่หนึ่ง สอง
แล้วที่ถ่ายไปวันนั้นที่อันนั้นได้เท่าไหร่ล่ะ
เป็น
ที่ถ่ายไปวันนั้นนะ
ยาย
วันนั้นลงไม่ได้
บักนาวเด้ ฮะบักนาวอยู่
อยู่ในตู้มีป่ะ คือยังอยู่นะมะนาว
นี่บ่
มะนาวก็ยัง บ๊ายบาย
นาว
เดี๋ยวมากินกินข้าวนะกันนะหลานๆนะ กินข้าวกับย่า
ขั้นตอนสุดท้ายก็ ใส่ ที่
ไปใส่ดูลาบอ่ะเอ้ยเป็นตะกินเปล่า
ตัวใหญ่ๆนะครับกุ้งนี่
น่าอร่อยเนาะ
น่า
บัวหั่นอันนี้ลงน้ำ
ไหน
นี่ถั่วนี่
โอ้ตัวใส่น้ำหมด
อืม
โอ้สูตรใส่หน่อยนี่นะ เอาเอา ล้างถั่วก่อน อันสุดท้าย ถั่ว
อืม
อย่างนอก
ไม่ต้องซื้อเยอะ
ก้อยกุ้งแบบไม่ วิธีก้อยกุ้งแบบสูตรใหม่นะครับนี่ เออเนาะพี่น้องเอ้ย ลืมอีหยัง ลืมอย่างหนึ่งผงนัว เดี๋ยวละ ใส่หลายแซ่บหลาย ลืมก็ลืมใส่ผงชูรสบาด ตัวใหญ่เนาะ จังน้อยก่อน โอ้แซ่บแซ่บ เอา ไป
ตักใส่จานเลย
เดี๋ยวเราซิมมึงอีกก่อน อืมแซ่บแล้วบัด
อืม
กุ้งยังมาหวาน
เอากุ้งที่ไหนมันเค็มแบบนี้
เป็นกุ้งบ่
หวานดีเนาะ
แล้วกุ้งที่ไหนมันเค็ม ไม่เคยเห็นกุ้งเค็มสักที
ตักสองจานไป จูบเอาผัดมาม่ามากิน
มาอยู่ไหน
อยู่ห้องสุดแล้ว
ปลา ให้กูไปกินไก่แทะ
กินได้เยอะติกุ้งเนี่ย ฮะ
อืม
ฮะ
อืม
ไหนว่ากินบ่ได้
เป็นอย่างกินมาได้
อีหลีวะ
โอ้ย นิดหน่อยก็เอานะ
โอ้ยทานบ่ได้บ่
เฮ้ยมันสิหอมอะไรตอนนี้ อ่ะ
มา
พูดเลย
มาครับมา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 
เลย
อ้าวพี่น้องเอ้ยมากินข้าวด้วยกันนะ
มาครับมา
เนี่ย ยำกุ้ง นี่ยำกุ้งยำกุ้ง เนี่ย
มันนี่มันกุ้งเล็กกุ้ง
ยำกุ้งเนาะ ซกเล็ก
โอเค
อ่ะมาจับนี่ล่ะ นี่วะ
นี่
เออ เราได้กินเป็นคักกี่ดอกเออเอาเฮ็ดเป็นบ่เนาะบัดนี้
บอกคั่วไหมลองซิมเบิ่งเด้อ
อืม
อ่ามาเป็นสวัสดีพี่น้องมากินข้าวด้วยกันมาแซ่บๆ
อ่าหวัดดีพี่น้องทุกท่าน มันมันบ่เห็นนี่ครับมันเห็นตั้งแต่เอ้ามันก็เป็นจังซี่
ไหน
มันเห็นแต่ผ้าขาวหั่น
เห็นปะเขา
เออ
ไหนมาเดี๋ยวขยาย
กล่องประสาทไว้ที่ไหน
บ่เดี๋ยว
เออ
ขยาย
มันเพิ่งขยายออกเลย
อันนี้กินที่บ่เป็นอันจังได๋บ่
เป็นจังได๋
เป็นไดก้อยกุ้ง
จะเป็นก้อยกุ้งจะเป็นก้อย
เออพี่มันต้องมาไกลๆพี่
สวัสดีพี่น้องจ้า
อยู่ไกลบ่เห็นเลยเออเอา
มากินข้าวแล้วย่ามะ
อ่ะ
อืม
นั่งกินเรียบร้อยก่อนนะ
อ่าเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมตา
ทั้งทั้งย่าทั้งแม่ แซ่บ ข้าวก็ห้อย ยำกุ้งก็แซ่บ
อ๋อแซ่บกินเอิ้นลูกหลานมากินนำ
อืมมากินด้วยกัน หิวแห้ง
อีโอ้ยมันอยู่เขาอยู่บ่ว่าหลายตาบ่เถาะ
ฮะ มันเป็นอะไรมัน
มันหลุดวัดหลุดวัดอยู่
มันบัดยังไงไม่เข้าใจ
เออคันยังสิเห็นแต่ว่าเขา
ยังไง ยังไงไม่เข้าใจ
มันไม่ไม่ไม่เห็นคนเลยเห็นแต่หัวเข่าแขนนี่เออไม่มีเลย
เอา ก็ไม่ถ่ายเครื่องคน
เออ
ซ่อมซ่อม
ดูดิ
หลุดหลุด
ทำไมเป็น
เออ มันจะมีขยับขยายเยอะ
เออ อันนี้บ่เป็นเลย
อืม แค่นี้แหละสุด
จับยังไงวะ
กินข้าวก้อยกุ้งแซ่บๆหลานเอ้ยมา ย่าหิว
โอ้ ยฝ่าเลยฝ่าเลยไป
ย้ายไปสามสิบ
เออเอา เออโอ้มือกล้องนี่ก็ได้เนาะเฮ็ดบ่เป็นเด้อพี่น้องก็อย่าว่ากันทีละ ลายหูลายตาก็อดเอา
มื้อนี้อันคุณปู่เป็นมือกล้องนะ
ธรรมดาเพิ่นเพิ่นกินข้าวบ่มีหม้องตั้งขากล้องเพิ่นมีแล้วจังบ่ได้ไปซื้อ ว่าเหลี่ยมตานำพร้อม
ให้คุณปู่ถือกล้องก่อน เดี๋ยวเข้ามากินตำลัง
เออบ่ยากดอกมากินรถ กินให้ลูกหลานเบิ่งแหน่เพิ่นไปจับกุ้งมาพ่อใหญ่รถจิตจมล้างรถบ่แล้วบ่ได้มาเฮ็ดดอกบ่ได้กินนำหมู่ดอก
นะครับเด้อ
อืม ฮะ เอ้าลูกหลานเดี๋ยวหัวขวนก็บัดนี้แหละ อืม มันเทิงเหลี่ยมตาเทิงนี่เด้ โอ้ย เออ อยู่ทางนี้แจ้งนี่บัดนี้ เออเอา
อืมมักทั่วแต่ยังอยู่บ่
ยังยัง
หั้นอยู่ไกลแหน่จักหน่อย
อืม
อืม กินจั่งใดสิขายดีกว่ากัน เทิงกินเทิงเว้าไปแล้วผู้อั่นผู้ผู้มือกล้องเว้าบ่เป็นนี่ เออ
หิวแห้งยังพูดอะไรไม่ออก
พูดอะไรไม่ออก นี่ก็ค่อยกินไปมันจะแค้น เมียก็บ่นหมู่ใช่
มากินข้าวก่อนเพื่อนมา
อือเอาเอากินกิน
ลาพี่น้องคนจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนทุกคน กินข้าวกับยายเนาะยายพอพอทำนี้ก่อนเนาะ
นี่เดี๋ยวมัน